ค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ พี่โอ๋ อารียา ชมิตนะคะ ชื่อเล่นก็พี่โอ๋เนี่ยแหละค่ะ ชอบเรียกตัวเองว่าพี่โอ๋ด้วย
ค่ะ
เป็นผู้บริหารเจ้าของสำนักงานนะคะ
อืม
ตัวแทนประกันชีวิตบริษัท Prudential ประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชนนะคะ
อืม ค่ะ
กับ ประกันชีวิตก็ สิบห้า ปีแล้วค่ะประสบการณ์นะคะ
อู้ ค่ะ
แล้วก็บริหารบุคลากรมาก็เกือบ สามสิบ ปีแล้วค่ะ ในการในการบริหารบุคลากร
อืม ค่ะ
คือที่หมู่บ้านที่พี่โออยู่อ่ะ มันจะมีเปรียบเทียบให้ดูอยู่แล้วค่ะ
อืม
ว่าบ้านมีทีวี บ้านเราไม่มี บ้านมีรถ มี มีเกวียน บ้านเราก็ไม่มีเกวียน
ค่ะอืม
เราต้องเดิน
อืม
เอ่อ เด็กคนอื่นมีจักรยานขี่ เราไม่มี
ค่ะ
คือเราแอบ
ค่ะ
และที่ข้อสำคัญที่สุดเลยนะคะ แม่ทำแท้งพี่โอ
โอ้ค่ะ
นั่นแหละมันฝังลึกมาตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
แม่ทำแท้ง แต่ว่าพี่โอไม่ออก พี่โอไม่ออก
ค่ะ
คือทำแท้งแบบคนโบราณนะ
อืม
ก็คือบีบก้อนเลือด
ค่ะ ค่ะ
ไม่ ไม่ ไม่ได้โกรธแม่นะคะ แม่ก็เขาก็มีเหตุผลของเขา
อืม
เพราะลูกหกคนแล้วว่าเลี้ยงไม่ไหวแล้วอะ
ค่ะ วันนี้นะคะโค้ชโจ้ได้รับข้อความจากพระเจ้าให้
ว้าว
ให้จูนให้พี่โอวันนี้ตอนนี้ด้วย
ขอบคุณค่ะ วันนี้จูนคิดถึงโค้ชพาว โค้ชโจ้ โค้ชตุ๊กตาทั้งวันเลยค่ะวันนี้
โค้ชโจ้โทรมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่โอพี่โออาริยาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโค้ชโจ้ คุณครู คุณครู
ก็เมื่อสักครู่นี้พอดีได้ได้ฟังเข้ามาฟังตอนที่พี่โอแชร์เรื่อง
อือฮึ
เอ่อคุณแม่ทำแท้ง
ค่ะ
นะฮะแล้วพอดีเท่าที่ผมจำได้เอ่อการการคุยกันเนี่ยเราเราจะไม่เคยเจาะประเด็นถึงตรงนี้เนาะแต่ก็ต้องขอบคุณพี่โอนะครับที่เอ่อแชร์ประสบการณ์แชร์ประสบการณ์นี้เข้ามานะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ่อ สิ่งที่มันรู้สึกขึ้นมาก็คือมันมันได้เข้าถึงความรู้สึกที่
น้ำตาไหล
ที่กล้าหาญเอาเรื่องนี้เข้ามาพูดนะครับแล้วก็มันสัมผัสได้ถึงมัน
ขนลุกหมดแล้วค่ะ
มันมีความคือจิตวิญญาณน่ะมันสะเทือนใจกับกับเรื่องนี้
อ่ะพี่โอค่อยๆหลับตาพี่โอค่อยๆหลับตาค่ะโอเคเชิญค่ะโค้ชโจ้
แล้วเนี่ย มันเป็นความสะเทือนใจกับเรื่องนี้และทั้งหมดเนี่ยเรามาเพื่อที่จะแก้ไขเรื่องนี้เรามาเพื่อที่เยียวยาตัวเองเรื่องนี้นะครับพี่โอเข้าถึงความรู้สึกของดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่เข้าถึงความรู้สึกของดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
นั่นแหละหลับตาลงเลยค่ะพี่โอ
หลับตาเลยครับเข้าถึงความรู้สึกของดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่หายใจลึกๆครับแล้วก็ทำใจให้ผ่อนคลายที่สุดท่านผู้ชมทางบ้านสามารถทำไปได้พร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวให้โค้ชพาวช่วยกระแสอีกแรง
ค่ะมาเต็มแล้วค่ะตอนนี้
โอเค
กระแสมาเต็มแล้วค่ะเชิญค่ะพี่โจ้
ครับ เข้าไปสู่ความรู้สึก ที่เราอยู่ใน ครรภ์มารดา เข้าไปความรู้สึกถึง ก้อนเนื้อก้อนนั้น ก้อนเนื้อก้อนนั้น มีจิตวิญญาณ ใช้ความสูงส่งของจิตวิญญาณก่อนหน้านี้ ที่เรารู้วัตถุประสงค์ของการมาเกิด เรารู้โซแพลนของเราว่า เราต้องการลงมาทำอะไร นี่คือความกล้าหาญอันยิ่งใหญ่ที่เราจะลงมาเพื่อที่จะแก้ไขเรื่องนี้ เพื่อที่เราจะเข้าถึงความรัก ให้รู้สึกก่อนหน้านี้ย้อนถอยกลับไป ถอยกลับไป ถอยกลับไปในตอนที่ดวงวิญญาณของเรายังรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า เข้าไปถึงความรู้สึกอบอุ่น เข้าไปถึงความรู้สึกที่ ทั้งหมด คือเราเราคือพระเจ้า ก่อนที่เราจะใช้ความรักและกล้าหาญลงมาแก้ไข นั่นแหละเข้าไปถึงความรู้สึกอุดมสมบูรณ์ เราเป็นทั้งแม่เราเป็นทั้งลูก เราเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าไปอีกครับ ปล่อยใจสบายนิดนึง ปล่อยใจนิด ไม่ต้องกลัวครับสบายยิ้ม นึกถึงพระบิดา ท่านเป็นทั้งพ่อและแม่ เข้าไปลึกอีก อีกนิดนึง ว้าว โค้ชเทานำต่อเลยครับโค้ชเทา อีกนิดนึง
นั่นแหละ เข้าไปรู้สึก เข้าไปรู้สึกถึงถึงความยิ่งใหญ่ เข้าไปรู้สึกถึงความยอดเยี่ยม ที่เด็กคนนึง เขากำลังจะได้เกิดมาที่เด็กคนนึง เขาจะได้ออกมาเผชิญบนโลกใบนี้ออกมาได้ใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ ออกมาทำเจตจำนงที่เขาปรารถนาตั้งแต่แรกว่าเขา เขาจะเกิดมาบนโลกใบนี้เพื่อทำเจตจำนงของตัวเอง ดังที่ตัวเองปรารถนา แล้ววันนี้เขาก็เดินมาไกลแล้ว เขาก็เดินมาไกลสุดแสนไกลเขาผ่านช่วงนั้นมาแล้วเขาผ่านอดีตมาแล้ว มันคือประสบการณ์มันคือบทเรียนที่เด็กคนนั้นได้เรียนรู้ที่ทำให้เขาได้รู้ว่าเขาอะโคตรเข้มแข็งเลยเขาโคตรแข็งแกร่งเลยที่เขาผ่านมันมาได้ แล้ววันนี้เขาก็พิสูจน์ให้ตัวเองเห็นแล้วว่าเขาผ่านมาได้จริงๆเขาทำได้จริงๆเขาผ่านมาได้แล้วเขาเติบโต แล้ววันนี้ เด็กคนนั้นเขาก็ได้ดูแลพ่อดูแลแม่ได้อย่างดีเยี่ยมที่สุดใช่ไหม ลูกสาวของแม่คนนั้น วันนี้เขาได้ดูแลแม่ได้อย่างเต็มที่ที่สุด เท่าที่เขาจะทำได้ เข้าไปสู่ความรักของแม่
อือฮึ
ที่แม่ทำทุกอย่างที่ผ่านมา แม่ทำเพราะเหตุจำเป็น เข้าไปถึงความรัก แต่พอลูกคนนี้เกิดมาแม่ก็ดูแลอย่างดี ดูแลอย่างดีที่สุด รักที่สุดใช่ไหม นั่นแหละพูดกับแม่เลยค่ะ บอกกับแม่เลยว่าหนูรักแม่แค่ไหน
แม่จ๋า หนูรักแม่
ผู้ชมทางบ้านพูดพร้อมกันเลยนะครับ นึกถึงคุณแม่แล้วพูดพร้อมกันเลยเราจะปลดปล่อยสิ่งที่ติดค้างกับคุณแม่พร้อมๆกัน
บอกแม่เลยค่ะ
แม่จ๋า
นึกถึงหน้าแม่แล้วพูดเลยนะครับทุกคน
แม่จ๋า หนูรักแม
นั่นแหละ
่
เยี่ยมมากครับ
ขอบ ขอบคุณ ลูกขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่
นั่นแหละเข้าไปถึงแล้ว พี่โอเข้าไปถึงแล้วเข้าไปถึงความรักของแม่แล้วเข้าไปถึงความรักที่ยิ่งใหญ่
แม่หอมแก้มแล้ว
นั่นแหละคือสิ่งที่ดวงวิญญาณดวงนี้เขาเกิดมาเพื่อที่จะสัมผัสความรู้สึกนี้
นั่นแหละกอดท่านเลยค่ะพี่โอสัมผัสถึงความรัก
ใครอยากพิมพ์บอกรักแม่ตอนนี้พิมพ์ได้เลยนะครับใครอยากพิมพ์บอกรักแม่เขียนชื่อแม่เราเลยก็ได้
แม่จ๋า แม่ปิม ยายปิม <laughs> ยายปิม
สั่นสะเทือนออกไป การพิมพ์คือการสั่นสะเทือนความคิดของเราออกมาเป็นรูปลักษณ์และกระจายกระจายไปทั่วจักรวาล
ยายปิมคนเก่ง
วิธีการนี้จะช่วยให้เราปลดล็อกได้เร็วที่สุดครับ
รักยายปิมที่สุด ยายปิม
นั่นแหละพระตุตาบอกรักแม่นำที่สุดเยี่ยมมากครับ
รักที่สุดเลย ยายปิม
รักแม่ที่สุด ขอบคุณแม่
ขอบ
ขอบคุณแม่ที่ให้ชีวิต ขอบคุณแม่ที่ให้กำเนิด
ขอบคุณ
ขอบแม่ ขอบคุณแม่ที่สอนให้ลูกยิ่งใหญ่ กล้าหาญ ขอบคุณกำลังใจจากแม่ ขอบคุณความรักจากแม่ ที่ทำให้ลูกเดินมาถึงวันนี้ ที่ทำให้ลูกมีกำลังใจ รักแม่ที่สุด
รักแม่ที่สุด
นั่นแหละทุกคนบอกรักแม่เลยค่ะเข้าถึงความรัก เข้าถึงความสุขและยิ้ม
เออ แม่ยิ้มหวานเลยค่ะ <laughs>
โอเคแล้วตอนนี้พี่โอ นึกถึง วัยเด็กทั้งหมดเลย ภาพวัยเด็กทั้งหมดที่มันฝังในใจที่ ที่แม่ก้อนหินปาเรา แบบ เปลี่ยนเป็น เอาตัวตนปัจจุบันนี้มอง เอาความรักเอาความเมตตาเอาความกรุณาต่อเด็กนั้นมอง อย่าให้ความเข้าใจผิดหล่อหลอมให้เราเป็นคนที่เข้าใจผิดแต่ให้ความรักหล่อหลอมเรา ให้เราเข้าถึงตัวตนที่เหนือกว่าที่กำลัง transcendent เข้าไปสู่ตัวตนที่เหนือกว่าในช่วงเวลาที่สำคัญของเราทุกคน มองภาพนั้นในมุมมุมใหม่ ไม่มีอะไรเกินไปกว่าการเกิดมาเพื่อเข้าถึงความรักความเมตตากรุณาต่อตัวเราเองนี่คือ ความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะเธอได้กระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะเธอกล้าที่จะเอาเรื่องราวของเธอ ออกมาบอกกล่าวแก่ผู้คน เธอได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เพราะเธอกล้าที่จะอุทิศตัวเองให้เป็นแสงสว่าง เธอกล้าที่ที่เอาเรื่องที่เธอไม่อยากจะเล่าให้ใครฟังเธอกล้าเอาเรื่องที่เธอน้อยเนื้อต่ำใจที่สุดออกมาเล่าให้ผู้คนได้ฟังในไลฟ์สดตอนนี้ นี่แหละ เธอได้เป็นแสงสว่างแล้วนี่แหละ เธอได้กระทำการเธอได้แสดงออกถึงดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่แล้วมันเรียบง่ายแค่นี้แหละ อาริยา ชื่อเธอก็หมายถึง ความเมตตาอยู่แล้ว เธอคือส่วนหนึ่งของฉัน ไม่แปลก ที่เธอจะได้สร้างสายสัมพันธ์ และฉัน ก็ทนไม่ได้ที่จะต้องสื่อสาร มาถึงเธอ เธอจะต้อง หลุดจากสิ่งที่ติดค้างเธอจะต้องเข้าถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ เพราะเธอกล้าหาญ ที่จะให้เธอจึงได้รับนี่คือกฎของจักรวาลที่ฉันอยากจะบอกเธอและให้ผู้คนทั้งหลาย ได้รู้ว่าตราบใดที่เธอแสดงออกถึงความยิ่งใหญ่เธอกล้าที่จะให้ และการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืออะไรรู้ไหม ให้ความจริงแก่ผู้คน ผ่านความรักและความกล้าหาญ ถ้าเธอได้พบความจริง เธอจะพบฉัน เพราะฉันคือความจริง ที่ ดำรงอยู่ข้างเธอเสมอนี่คือข้อความที่ฉันอยากจะฝากถึงเธอฉันอยู่กับเธอเสมอ โอเคค่อยๆรู้สึกตัวพี่โอค่อยๆรู้สึกตัวค่อยๆรู้สึกตัว
ขอบคุณพระบิดา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
โอเคเดี๋ยวโค้ชพาดำเนินการต่อเลยนะครับผมไปละ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โค้ชโจ้ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ